วิธีทำปูดำทะเลต้มนะคะ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ และนี่ก็คือปูดำค่ะ เป็นปูดำทะเลเนาะค่ะ ก็ตัวเล็กนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาแน่นมากเลย ก่อนอื่นก็ต้องนำไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไม่ต้องแกะเชือกออกแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวปูเขาจะหนีบเราได้เนาะจากนั้นก็นำปูมาใส่หม้อที่เราจะใช้ต้มเรียงใส่หม้อได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปให้ท่วมปูเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการติดแก๊สนะคะ แล้วก็นำหม้อปูนะคะ ลงมาต้มได้เลย ปูดำเราจะใช้เวลาต้มทั้งหมด 25 นาทีค่ะ และนี่ก็ครบเวลา 25 นาทีปูของเคเลก็สุกเรียบร้อยแล้ว เมื่อสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการตักออกได้เลยค่ะ ตักออกไปผึ่งให้เขาเย็นด้านนอกได้เลยนะคะ นี่ค่ะเชือกนะคะ ตอนที่เราต้มไม่ต้องแกะออกเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายนะคะ ต้มแบบนี้นะ นี่คือปูที่แคเลพักจนเย็นสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดเชือกค่ะที่มัดขาปูมา ตรงกล้ามเนี่ยเราก็จะทำการแกะออกให้หมดเลย แล้วก็ใช้แปรงสีฟันใหม่ๆถูนะคะ ถ้าเราแกะกล้ามออกหมดเนี่ย ตามซอกๆแบบนี้นะคะ เราจะถูออกได้เกลี้ยงค่ะ เพราะว่าเศษดินเขาเยอะเนาะตามตัวปูนะคะ นี่ค่ะถูให้เกลี้ยงเลยค่ะ นี่ค่ะ เกลี้ยงแล้วนะคะ และนี่ก็คือก้ามที่แคเลแกะออกจากตัวปูนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของก้ามปูนะ เราจะใช้สากนะคะ ทุบให้เขาแตกนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปทานเนี่ยจะได้ทานได้ง่าย ทานได้สะดวกค่ะ ถัดไปเดี๋ยวเรามาทำซีฟู้ดกัน ใส่พริกลงไปในครกค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ น้ำตาลปี๊บ จากนั้นนะคะ เราก็จะตำส่วนผสมให้เข้ากัน ตำไม่ต้องละเอียดมาก เอาแค่พอแหลกๆพอค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปได้เลย น้ำปลาค่ะ ใครจะไม่ใส่น้ำปลาจะใส่เป็นเกลือแทนก็ได้นะคะ ตามด้วยผงชูรส ในส่วนของผงชูรสใครไม่ทานก็ไม่จำเป็นต้องใส่ แต่ว่าแค่เลใส่ไปเพิ่มความนัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซีฟู้ดของเราก็สามารถปรับเพิ่มรสชาติได้ตามชอบนะคะ วิธีการแกะปูดำเดี๋ยวแค่เลจะแกะให้ดู เราจะเริ่มแกะที่ท้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการแกะตามในคลิปเลยนะคะ จะแกะง่ายมากเลย นี่ค่ะ แกะตรงกับปิ้งที่ท้องก่อนนะคะ แล้วก็ทำการดึงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปูดำต้ม พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเคเลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ